มันไม่มีอะไรที่จะติดค้างคาใจกัน
อืม
ถ้าน้อง อยากจะกลับมา เราก็ยินดีที่จะ ต้อนรับและคำว่าให้อภัย เรื่องน้องก้อยเนาะก็ถือว่าที่ผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปเราก็ไม่ได้ติดใจที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ถือว่าติดใจถึงขนาดต้องโกรธเกลียดเครียด
อืม
สั่งกันเลยอะไรถึงขนาดต้องแบบไม่ต้องมาไม่ให้มาไม่เจอ ไม่มีถึงขนาดนั้น เพราะว่าคือด้วยเรายังบริหารวงมาอยู่กับวงการมาตอนนี้ก็40 ปีแล้ว
อืม
นะครับเราก็เห็นการเข้าออก มันเป็นเรื่องสัจธรรมของวงการจริงๆเก่าไปใหม่มา
อืม
เป็นเรื่องธรรมดาและธรรมชาติที่ผมมองนะมันเป็นเรื่องธรรมดามากถ้าเก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่ได้มาอีก
อืม อืม
ครับแต่ว่าถ้าจากกันเนี่ย คุณจะจากหรือการจากกันเนี่ยมันจะจากกันเป็น หรือการตายแค่นั้นแต่ว่าจากกันขณะที่ยังมีชีวิตนี่มันจะจากกันด้วยดีหรือไม่อีก
อืม
นะครับอย่างน้องก้อยก็ถือว่าคือน้องก็มาพูดคุยในทิศทางที่ว่าเราก็ถือว่าคืนสัญญาให้น้องเพื่อจะได้ทุกคนจะได้เป็น
อืม
น้องก็ถือว่าขอขมา
อืม
ขอโทษในสิ่งที่บางครั้งก็อาจคิดใจร้อนไปนิดนึงในขณะที่ในช่วงนั้น นะครับเราก็ไม่เป็นไรครับถือว่าให้อภัยกันการให้อภัยน่าจะเป็นสิ่งที่ดี นะครับเราก็จะได้เจริญหน้าที่การงานของเราน้องก็จะได้ทำมาหากินนะครับเพราะว่าเราก็ได้มีศิลปินใหม่น้องก็ได้แบบไปทำงานของน้องในสิ่งที่ใจรักหรือวันหน้าอันนี้เปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะครับน้องก้อยก็อาจจะไม่แน่นะ
อืม
อาจจะมาอยู่ในเครือของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
แล้วตอนที่น้องออกไปตอนแรกพ่องงสงสัยไหมคะว่ามันเกิดอะไร
เออสงสัยไหม
งงอยู่ครับบอกเลยว่างง
ขึ้น เราได้หาคำตอบ
และผมก็ยังงงอยู่ว่าน้องก็อันนี้ผมมองว่า น้องยังอาจจะให้คำตอบสังคมไม่ได้ว่าลงไปเพราะอะไร
อืมอืม
ครับ แต่เราก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยน้องตัดสินใจเพราะอะไรทั้งเราก็ห้ามด้วยนะว่า คือสิเป็นยังก็ตามแต่สัญญา3 ปีไงน้องอยู่ได้ปีหนึ่ง คือยังไงขอให้จบฤดูกาลก่อน ถ้าจบฤดูกาลแล้วเราจะมาพูดกับ
อืม
FC อธิบายให้พ่อแม่แม่พี่น้องฟังได้แบบก็ยังเป็นทางออกที่ดีแต่ถ้าลงในตอนนั้นน่ะ ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นเพราะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในวงการ
อืม
อันเราก็แนะนำน้องหมดนะแต่ว่าวินาทีนั้นน้องเลือกแบบนั้น แต่ไม่เป็นไรมันผ่านมาแล้วนะครับมันผ่านมาแล้ว
พ่ออย่างเมื่อกี้ที่พ่อได้บอกไปคือเอาจริงตอนแรกพ่อก็สงสัยและณวินาทีที่เขาเข้ามาขอขมาพ่อได้มีการย้อนถามถึงไหมคะว่าทำไมณวันนั้นถึงออกไปเพราะอะไรพ่อ
ครับ คุยอยู่ครับ ก็ถามอยู่ครับน้องก็ว่า
จะบอกไหม
อาจเป็นด้วยคืออาจจะใจร้อนหรือแบบ คิดเร็ว
อ่า
นะครับคิดเร็วไปน้อยอะไรประมาณนี้
อืมอืมอืม
ครับก็เลยบอกน้องว่า ถึงน้องจะไม่อยู่สาวน้อยหรือจะอยู่องค์กรไหนหรือทำงานแบบไหนข้อให้ คิดให้นิ่งกว่านี้ให้คิดลึกๆก็นี่คิดยาวๆไว้กว่านี้
อืม
อย่าตัดสินใจคนเดียว เกินไปให้ปรึกษาใครหรือมีที่ปรึกษาที่ดีหรือให้คิดเยอะกว่านี้
อืม
มีความอดทนให้มากกว่านี้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่ได้มาแต่ละอย่างเนาะมันต้องมีความมานะมีความอดทนใน
อืม
งานแทบทุกงานแหละครับมันมีอุปสรรคหมดแต่ว่าใครจะตัดสินใจแก้ไขปัญหาและก้าวข้ามได้อย่างไรแค่นั้นแหละครับ
เราค่อนข้างลำบากใจไหมครับพอตอนนั้นที่พอน้องลงไปแล้วทุกคนก็ต้องคอยมาถามเราว่าแบบน้องลงไปเพราะอะไร
อืม
ซึ่งเราก็แบบไม่รู้คำตอบ
ไม่รู้คำตอบครับผมก็ตอบไม่ได้และ
เออ
ตอนนั้นก็คิดว่าน้องก็บอกกับสังคมไม่ได้เหมือนกัน
อืม
อืม
ครับ
มี
พ่อคะ
ถามว่าหนักใจไหม
คนถามพ่อเยอะไหม
เยอะครับทั้ง Facebook ทั้งอะไรแต่เราก็ในมุมหนึ่งเราก็มันก็เจอคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์ที่ผ่านมาผมก็เคยเจอเหมือนกันแบบนี้แต่เราเงียบ
อืม
แต่บางครั้งสิ่งที่เราเงียบมันไม่ใช่เป็นการดีสำหรับเรา
แก้ไขปัญหา
อืม
ผมก็เลยกับทนายก็เลยวันนั้นก็เลยถือโอกาสเพราะว่าผมเห็นหลายคอมเมนต์เหมือนกันว่าหนุ่มโจอย่างนั้นในทางลบไงมองเราในมุมลบ
อ่า อืมอืมอืม
เราก็เลย มาอธิบายให้แฟนคลับกับทนายพูดให้ฟังมันก็ เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการปกป้องตัวเอง ครับกับ
อืม
ให้ข้อมูลกับตัวเองว่าในสิ่งที่อย่างข้อมูลในทางเราเนาะ
อืม
ครับผมก็ไลฟ์สดกับทนาย
อืม
ครับว่าให้เหตุผลเป็นแบบนี้แบบนี้เราก็งงเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าก็อธิบายให้คนฟังว่าน้องยังมีสัญญาอยู่นะอย่างนั้นอย่างนี้ ครับ
แล้วคอมเมนต์ไหนที่พ่อรับไม่ได้ที่สุดอะที่เขาคอมเมนต์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
พ่อแต่
ก็เจอในทางลบครับเยอะเลยเยอะเยอะอยู่ครับ
มันยกตัวอย่างได้ไหมพ่อ
ยกเออพอจะยกตัวอย่าง
ยก ครับเป็นเพราะ อะไรเลยล่ะ เป็นเพราะบริหารไม่ดีบริหารแย่มากอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เห็นไหมออกไปแล้วอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
โอ้หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับในช่วงนั้นครับ
แล้วพ่อคิดจะฟ้องไหมคะ
อืม
คิดจะฟ้องไหมถามว่าคิดจะฟ้องไหมเราก็มีทนายประจำวงของเราอยู่แล้วนะแต่ถ้าไม่จำเป็นและ
อืม
ถ้าไม่จริงๆเนาะครับเราก็ถือเรายังมีเมตตาธรรมค้ำจุนโลก
อืม
แต่ถ้าจริงวินาทีนี้เนี่ย ไม่หนักจริงๆนะครับเราไม่ฟ้องแต่ถ้าแบบ หนักจริงๆเราก็ว่ากันไปตามกฎหมายเพื่อจะเบรกคู่กรณี
อืม
นะครับเพราะว่าคนมันมี มนุษย์มัน
มันมีหลักฐาน
โอ้มันนานาจิตตังมากครับ
อืมค่ะเพราะเออ
พอแล้วในกรณีไม่อยู่ไม่ครบสัญญาแบบเนี้ยมันต้องเสียค่าเสียหายอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ปกติก็คือค่าเสียหายก็คืออย่างศิลปินที่ออกไป ก็มีค่าเสียหายที่จะชดเชยในบางส่วนซึ่งเราก็ถ้า เราก็ที่ผ่านมาเราก็ยังมองอยู่ว่ามันอาจจะ คือหรือยังไงวะหรือเราแบบ ศิลปินแต่บางครั้งมันใจแลกใจอย่างเงี้ย
อืมอืม
ศิลปินบางคนมันใจแลกใจแต่ทุกวันนี้มันก็ต้องมีใบสัญญา
อืม
อืม
สัญญาใจและสัญญาจ้างเพื่อจะเป็นตัวผูกมัดบางครั้งศิลปิน จากไม่ดังหรือจากยังไม่ค่อยยังไม่มีอะไรก
อืม็
พูดประมาณนึงยังไงอะไรยังไงก็ได้สบายๆแต่พ่อมีชื่อเสียงมี FC มา
ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
มันก็อาจจะเปลี่ยนใจได้ ครับแต่ว่าถ้าพูดถึงมีลายลักษณ์อักษรมีไหมมันก็มีครับมีการปรับไหม
มีไหมคะ
เพราะว่าสิ่งบางครั้งก็คือ หัวหน้า
อืม
ลงทุน
อืม
อืม
มันไม่ใช่เฉพาะทุนนะครับกลัวจะหลับ กลัวจะนอนได้
อืม
อืม
มันต้องใส่พวกมันสมองเข้าไป ในการที่จะคิดงานแต่ละงานแต่ละโปรเจกต์ให้ศิลปินทำอย่างไรให้เขาเกิดเนี่ย
อืม
ทำอย่างไรให้เขาดังเนี่ย
อืม
อืม
มัน เอาตรงๆอย่างอุ๋งอิงเนี่ยกว่าอุ๋งอิงจะมาถึงวันนี้อุ๋งอิงมีของจริงก็ใช่ครับ
อืม
แต่ว่ากว่า อุ๋งอิงจะมาถึงวันนี้ทำเอาให้พ่อโจไม่ได้หลับไม่ได้นอนหลายคืนต่อกันเหมือนกันในการคิดคอนเทนต์
อืม
อืม
ในการคิดงานในการที่จะหาเพลง
อืม
สร้างสรรค์หาเพลงที่ดีให้อุ๋งอิงแล้วก็คิดคอนเทนต์เพื่อให้คนติดตาม
อืม
อืม
แล้วก็คำว่าตีเหล็กตีตอนร้อนๆในตอนนั้นครับแล้วก็ ปังปังปังขึ้นมาเรื่อยๆก็ถือว่าต้อง เหนื่อยอยู่ครับในการที่จะสร้างศิลปินแต่เราก็ทำตามวิถีของเรา
อืม
หรือเราอาจจะมีหน้าที่ของเราหรือเบื้องบนไอ้ส่งเรามา ให้มีหน้าที่ตรงนี้ก็ได้
อืม
ก็คืออย่างก้อยอย่าง
หลังจากนี้มันจะรัดกุมมากกว่าเดิมไหมคะ
อย่างก้อย อย่างก้อยก็คือเรา ตกลงกันด้วยดีในเรื่องของสัญญาจ้าง
ตกลงกันด้วยดีครับตกลงกันด้วยดีในสัญญาก็ถือว่า
ยกเลิก
เรียบร้อยไปแล้ว
อืม
นะครับก็คือน้องก็ทำมาหากินกันไปแล้วก็เพลง อย่างน้องนะครับที่ สร้างชื่อเสียงให้น้องอีกก็คือตอนนี้15 ล้านวิว
อืม
กับผลงานเพลงที่ cover เพลงผัวนอกสมรสของก้อยก็จะเป็นเมียนอกสมรสนะครับ15
อ่า
ล้านวิวก็คือน้องทำมาหากินได้เลย
เออ
ครับเหมือนก่อนๆก็คือน้องแอนเนาะเพลงแวบๆน้องแอนก็เคยอยู่กับเราแล้วก็ทำมาหากินไปเลย
อ่า เออ
อืม
ครับตอนนี้ลิขสิทธิ์หลายๆบริษัทก็ยังทักมาหาเราตลอดอย่างน้องไปออกรายการอะไรก็ทักมาขอลิขสิทธิ์ไปแล้วก็เอาไปเลยนะครับทำมาหากินได้เลยไม่ว่ากัน
พ่อโจค่ะหลังจากนี้มันจะรัดกุมมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของสัญญาศิลปินไหมคะเพื่อป้องกันการที่แบบไอเนี้ยเออ
น่าจะมีส่วนครับ มีส่วนครับเพราะว่าผมก็ได้ไปปรึกษากับ ค่ายใหญ่ๆทั้งหลายๆค่ายค่ายพันธมิตรกัน
อืมอืม
อ๋อบางครั้งเราอาจจะ หรือเราง่ายเกินไปในเงื่อนไขเป็นบางข้อ
อ่า
อย่างเงี้ย ต่อไปเราอาจจะถือว่ารัดกุมขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
นะครับ
ค่ะพ่อค่ะถามความรู้สึกณตอนนี้เลยความรู้สึกจริงๆ
ครับ
กับก้อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
มันไม่มีอะไรที่จะติดค้างคาใจกัน
อืม
ผมพูดกับแฟนผมตลอดนะครับว่า
อืม
เอาตรงๆถ้าน้อง อยากจะกลับมา
ก็ยินดี
เราก็ยินดีที่จะ ต้อนรับและคำว่าให้อภัย
อืมอืม
อืม
ครับที่ผ่านมาคนเรามันสามารถ
ผิดพลาดกันได้
ผิดพลาดได้
อืม
อืม
อย่างหนุ่มโจ ก็ตั้งแต่ชีวิตเกิดมามันก็ต้องมีสิ่งที่เคยผิดพลาดเหมือนกัน
อืม
ไม่มีใครดี 100% ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% ได้กันทุกคนครับทุกคนย่อมมีข้อผิดพลาด แต่ว่าเราให้โอกาสให้อภัยกัน
อืม
นะครับอย่างน้องก็เกิดมาพูดมาก็มีโอกาสสูงเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือให้น้อง ได้แบบรับงานเดี่ยวได้ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตไปเรื่อย
ไปลองใช้ชีวิตดู
ใช่เผื่ออะไรก็มีโอกาสเดี๋ยวกลับมากันเรามาสร้างลุยงานด้วยกันเพราะว่าก่อนนะที่น้องจะลงอ่ะผมจะพูดกับน้องตลอดแล้วน้องยังเสียใจอยู่ว่า คือยังไม่ได้ทำเลยผมอยากทำน้องแต่ยังไม่ได้ทำไงอยากจะทำก็คืออยากจะสร้าง
อืม
อยากจะปั้น
งานอยากจะ ซิงเกิลอยากเพราะว่าบอกน้องกันตลอดคือก้อยเราคุยกันแล้วนะเนี่ย
อ่า อืม
เราจะพี่จะทำโชว์ให้โชว์ใหญ่อย่างนั้นแล้วก็ทำให้ก้อย คาดว่าคือมันต้องปังอะไรประมาณนี้ไง
อ่า
เพลงก็เตรียมแล้วอย่างเงี้ยแต่น้องยังไงก็วินาทีนั้นน้องก็ไม่อยู่ไง
อืม
แล้วพูดก่อนที่น้องจะมีปัญหาอีกนะ
อืม
อันนี้โทษนะครับพ่อคิดว่า ส่วนหนึ่งมันเกิดจากความเขาน้อยใจเราด้วยไหมที่แบบรู้สึกว่ายังไม่ถึงเราสักทีเพราะเหมือนหลายๆคนก็บอกว่าแบบ เราเน้นอุงอิงเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยครับ
พ่อดัน พ่อดันแต่อุ๋งอิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามว่ามีส่วนไหม อันนี้เราไม่สามารถที่จะเข้าไปหยั่งถึงหัวใจขอ
ก้อย
งก้อยและเราไม่สามารถเข้าไปในถึงก้นบึ้งของความรู้สึกก้อยว่าน้องเขาคิดอะไรยังไง
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ ถ้าพี่ไปสัมภาษณ์ก้อย ก้อยจะพูดกับผมพูดไหมว่าก่อนที่จะมีปัญหาอีกผมก็พูดกับก้อยว่าก้อยเดี๋ยวตอนนี้3 เดือนมันจะปิดวงเอง
อืม
พี่ยังไม่ได้ลงทุนใครอะไรยังไงถ้าใครจะร้องเพลงเขาแค่ปรับเปลี่ยนสคริปต์ไม่ได้ลงทุนซื้อของซื้อคนตามโชว์อะไรให้ใครมากมายแล้วมันต่างกันบริบท อุ๋งอิงกับก้อยมันต่างกันก้อยก็คือนางเอกของวงนะครับ
อืมอืม
อืมอืม
อุ๋งอิงก็เป็นศิลปินนักร้องในตอนนั้นที่ เพิ่งมาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะดังไม่ดังยังไม่รู้ว่าอะไรยังไงแต่ก้อยก็มาอยู่ก่อนอยู่แล้ว
อืมอืม
แล้วเราก็พูดกับก้อยอยู่แล้ว คืออดเอาว่า3 เดือนก็จะปิดฤดูกาลแล้ว3 เดือนกว่าๆก็จะปิดฤดูกาลแล้วให้อดเอาไง
อืม
แล้วฤดูกาลหน้าเดี๋ยวบอสจะลุยให้เต็มที่
อืม
ครับอันนี้พูดกับน้องมาตลอดไปถามน้องได้เลยครับ
อืมพ่อค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ว่าได้มีการมาขออภัยเนาะของก้อย
ครับ
เสียงชื่นชมพ่อเยอะมาก
โอ้ต้องขอบคุณครับต้องขอบคุณครับในจุดนี้เอาตรงๆเราก็ ไม่ได้เป็นคนใจไม่เสลกรรมขนาดนั้นหรอกครับ หลายๆเหตุการณ์หลายๆคนที่ไม่ได้สัมผัส ในการ ใส่ชีวิตร่วมกันกับผมหรือมาสร้างงานด้วยกันกับผมไม่เคยมาเป็นลูกทีมผม
อืม
หลายคนก็คิดต่างๆนานาไง
อืม
ไม่ได้สัมผัสตัวเราไงแต่ผมก็ไม่สามารถห้ามความคิดของคนอื่นได้
อืม
ก็ไม่เป็นไรครับให้วันเวลาและเป็นตัวพิสูจน์ครับซึ่ง เราก็ยืนหยัดอยู่กับการเป็นผู้บริหารอยู่กับวงมาหลายปีเหมือนกันเราไม่ได้เก่งผมไม่ได้เก่งหรอกครับแต่ว่าผมก็ เป็นผู้บริหารที่นะครับทำ ที่นะครับ ยึดมั่นของคุณงามความดีที่พ่อกับแม่สั่งสอนมาแหละครับ